สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาลงหน้างานที่อำเภอโขงเจียมค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นงานแพลอยน้ำนะคะ แบบหลังคาเมนทอลชิปทับหญ้าค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าพาไปชมใกล้ๆกันเลยนะคะ หลังนี้นะคะตัวซุ้มนะคะขนาดสองคูณสามเมตรค่ะ มีระเบียงด้านหน้าให้ด้วยนะคะห้าสิบเซนค่ะ แล้วก็มีสะพานทางขึ้นให้ด้วยสองเมตรนะคะ ตัวถังจะเป็นถังพลาสติกนะคะ ขนาดเก้าใบค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าพาขึ้นตัวแพเลยนะคะ ตัวแพนะคะสามารถรับน้ำหนักได้เยอะเลยค่ะ ขึ้นสิบคนได้สบายเลยนะคะ แล้วก็มีระเบียงด้านหลังให้ด้วยค่ะ ห้าสิบเซนเหมือนกันนะคะ หลังคานะคะมุงด้วยหญ้าแฝกค่ะ แล้วก็ทับด้วยเมนทอลชีทอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ทำให้หญ้าไม่ผุเปื่อยง่ายนะคะ ก็คือเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนหญ้าบ่อยด้วยค่ะ แล้วก็เย็นสบายเหมือนกันเลยหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็แอดไลน์เข้าที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า เก้า เก้า แปด เจ็ด ทักไลน์หาแม่ค้าได้ หรือว่าทักเข้ามาที่เพจทีมงานอุบลไผ่ศิลป์ ทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ดูจากตัวถังเลยนะคะ ลอยฟูเต็มถังเลยค่ะ รับน้ำหนักได้เยอะจริงๆจ้า สามารถลอยไปกลางน้ำได้นะคะ ไม่เอ็นอะ ไม่พลิกคว่ำแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางช่างมีเทคนิคในการออกแบบนะคะ ทั้งให้ทำให้แพนี้ลอยน้ำได้ โดยไม่พลิกคว่ำเลยค่ะ งานแพนะคะ ถ้าออกแบบไม่ดีนะคะ ก็อาจจะทำให้คว่ำได้นะคะ ถ้าเราไม่เฉลี่ยตัวถังให้ดีๆนะคะ การรับน้ำหนักของแพแล้วก็การขึ้นของเวลาคนขึ้นด้วยนะคะ เราต้องเฉลี่ยคำนวณน้ำหนักให้ดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า